Janji depan seorang bahagian. ในรูปออกมาเท่าไหร่นะทุกคน ของจริงแม่งโคตรสวยเลยครับ มันสวยแบบ มันไม่มีคำบรรยายเลยอะ ดูนะครับ สวยแบบ โอ้โห เรามาเหนื่อยๆ เราหายเหนื่อยเลยอะ เราแบบ มันสำเร็จแล้วอะ มันไม่มีคำอะไรที่จะมาพูดแล้วอะทุกคน มันคือมันสำเร็จแล้วอะ แล้วมาเจอพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ อย่างนี้ด้วยครับ เขาก็ถามเนี่ย เดี๋ยวเขาจะพาไปกินข้าวด้วย เดี๋ยวเขาจะไปพาไปกินข้าวครับ แล้วก็ไปหาที่นอนนะ เฮ้ย 1,500 กว่ากิโลอ่ะทุกคน โอ้โหย สุดๆ สุดๆ <laughs> นี่ แล้วพี่เขาก็ให้นี่